ปลาทูเป็นอาหารทะเลที่อยู่เคียงคู่เมนูไทยมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าปลาทูมีรสชาติที่อร่อย มีคุณค่าทางโภชนาการสูง หาซื้อได้ง่ายแล้วก็ราคาถูก เลยทำให้ปลาทูเป็นที่นิยมค่ะอย่างในปัจจุบันคนรุ่นใหม่ๆก็มักจะนำปลาทูมาสร้างสรรค์เป็นเมนูที่หลากหลายมากขึ้นกว่าเดิม มากกว่าการทำน้ำพริกปลาทูหรือว่าปลาทูทอดนะคะ จึงทำให้ปลาทูนั้นถูกจับขึ้นมาใช้บริโภคในจำนวนมหาศาล จนเกินกว่ากำลังที่ธรรมชาติจะผลิตทดแทนได้ทันตามความต้องการ เมื่อเกิดวิกฤตแบบนี้ขึ้นมาเราจะมาดูกันค่ะว่ากรมประมงมีนโยบายอย่างไร ที่จะตามหาปลาทูมาอยู่เคียงคู่เมนูไทยได้อย่างยั่งยืน
ปลาทูเป็นประเภทปลาผิวน้ำ มักอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงบริเวณกลางน้ำถึงผิวน้ำของพื้นที่ทะเลอ่าวไทยและอันดามัน แต่พบมากที่สุดในบริเวณอ่าวไทยทั้งฝั่งตะวันออกและตะวันตก โดยเฉพาะจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม และเพชรบุรี ซึ่งมีแหล่งอาหารของปลาทูอย่างอุดมสมบูรณ์ สำหรับน่านน้ำไทย สัตว์น้ำที่พวกเราเรียกกันว่าปลาทูนั้นจริงๆแล้วประกอบด้วย 1. ปลาทู ลำตัวกว้างแบน ป้อมสั้น ตาเล็ก ปากแหลมมน หางสีเหลืองอมเทาไม่มีลายข้างลำตัว3เส้น เนื้อนุ่ม ละเอียด มันมาก จึงเป็นชนิดที่นิยมบริโภคมากที่สุด 2. ปลาลัง ลำตัวกลม ตาโต ปากแหลม ลำตัวด้านหลังมีแถบสีเขียวแกมน้ำตาล 2-3 เส้น แถบผ้าตามยาว เนื้อหยาบมันน้อย 3. ปลาทูปากจิ้งจก ลำตัวเรียวยาวคล้ายปลาลัง ปากแหลม ด้านบนลำตัวมีสีเงินวาว ส่วนท้องมีสีขาวเงิน เนื้อหยาบมันน้อย
สถานการณ์ของปลาทูในปัจจุบันนะคะ ถ้าเทียบกับอดีตที่ผ่านมา
เราจับปลาทูเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่พ.ศ. 2400 กว่าเลยนะครับ สมัยนั้นก็มีการทำโป๊ะ มีการโล้สำเภาไป แล้วก็จะมีเรือเล็กๆพาอยู่ในโป๊ะคอยช้อนปลาทูขึ้นมา การจับปลาทูสมัยนั้นเนี่ย ก็ ค่อนข้างที่จะมีความยั่งยืนของทรัพยากร ปัจจุบันเนี่ยการจับปลาทูเนี่ยก็จะมีอวนล้อมจับแบบที่ มีการวางซังซังก็เป็นอุปกรณ์ล่อรวมฝูงปลา
ค่ะ
ก็จะวางซังไว้กลางทะเล ปลาพวกนี้มันปลาผิวน้ำเขาจะว่ายน้ำตลอดเวลา 24 ชั่วโมงไม่มีวันพัก เมื่อมาเจอซังที่วางอยู่เนี่ย ก็จะว่ายวนรอบๆซังเหมือนกับมาพักผ่อน เรืออวนล้อมจะเข้าไปล้อม
ค่ะ
พอล้อมเสร็จเนี่ยเขาก็ดึงซังที่เป็นทางมะพร้าวเป็นไม้ไผ่พวกนี้ดึงออก แล้วก็ปลาขึ้นมาใช้ประโยชน์ อันนี้ก็เป็นขั้นที่หนึ่งพอมาขั้นที่สองเนี่ย บางคนเนี่ยไม่ใช้วิธีล้อมซังก็ใช้อุปกรณ์ที่เราว่า Echo Sounder เครื่องหาฝูงปลานะครับ ยิงคลื่นเสียงลงไปในน้ำแล้วดูว่าฝูงปลาอยู่ตรงไหน
อ๋อ
พอเจอฝูงปลาก็ล้อม กรรมวิธีที่พัฒนาไปเนี่ย เป็นการทำให้การจับปลาทูเนี่ยขึ้นมาเยอะ ก่อนปี 2557 เนี่ย เรามีปริมาณของปลาทูอยู่ประมาณ100,000 ตันที่เราจับได้ เสร็จแล้วเรามาเจอวิกฤตเมื่อปี 2517 ตอนนั้นเนี่ย เราก็มีมาตรการปิดอ่าวของเรา แต่พอวันที่เราเปิดอ่าววันแรกเคาะระฆังเป้งเรือไปล้อมเลย จับกันจนหมด ปีนั้นเป็นการจับอย่างมโหฬาร ทำให้ทรัพยากรปลาทูหลังจากปี 2517 เนี่ยลดลงมาเรื่อยๆ เคยวิกฤตถึงขนาดลดเหลือ 9,000 ตันต่อปี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาวิกฤตปลาทูเลยมาสู่ทะเลไทยนี่แหละ จนถึง ปัจจุบันการจับเป็นจำนวนมากเนี่ยแล้วก็ขาดพ่อแม่พันธุ์ในธรรมชาติ
ค่ะ
อย่างเครื่องมือมงอวนลากก็ลากปลามันเครื่องมือลากนี่ก็ไม่รู้หรอกว่าได้ตัวใหญ่ตัวเล็ก ลักษณะการทำประมงของชาวประมงเนี่ยก็ไม่ได้ดูแลพ่อแม่ไม่ได้ดูแลทั้งลูกๆ อันนี้ก็เป็นวิกฤตที่เราจะต้องมาหาทางออกร่วมกันว่าเราจะดึงเอาปลาทูเนี่ยกลับมาสู่เมนูของเราได้ยังไง
เมื่อทรัพยากรปลาทูมีจำนวนลดลงแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของธรรมชาติเองก็ไม่สามารถผลิตทดแทนได้ทันตามความต้องการ ก็ต้องนำมาซึ่งการวิจัยเพื่อที่จะเพาะพันธุ์ปลาทูด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ต้องเรียนสอบถาม หัวหน้าอำนาจนิดนึงค่ะ
เราเป็น รายแรกของโลกที่ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์ปลาทูมาตั้งแต่วันที่ 12 กันยายน 2554 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
ท่านสุทธิชัยฤทธิธรรมนะครับก็กับคณะ ประสบความสำเร็จในการนำพ่อแม่ปลาทูชุดแรก 25 ตัวนะครับเพาะพันธุ์ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งสมุทรสาครนะครับวันนี้ทางกรมประมงเองก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากของ วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเราก็เลยกลับมาเพาะพันธุ์ปลาทูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่มาต่อยอดจากอันเดิมซึ่งปัญหาของการเพาะปลาทูก็คือ
อืม
เราไม่รู้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียเพราะฉะนั้นสัดส่วนของพ่อแม่พันธุ์ที่จะเอามา
อ๋อ
จับคู่ลงไปในบ่อเนี่ยเริ่มต้นควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็เหมือนที่เคยได้ยินว่า ปลาทูเวลาเห็นท้องฟ้าเนี่ยตายทันทีนะครับ
อืม
ต้องแก้ปัญหา2ข้อนี้ให้ได้เพื่อที่จะเพาะพันธุ์ปลาทูก็คือสัดส่วนเริ่มต้นของพ่อแม่พันธุ์ปลาทูว่าควรจะเป็นเท่าไหร่แล้วก็การลำเลียงปลาทูโดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า skimmer นะครับ
หน้าตามเป็นยังไงคะเจ้า skimmer นี่
เจ้า skimmer เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นท่อ PVC แล้วเราใช้ปั๊มเพื่อที่จะทำให้ฟองอากาศนี้เล็กลงหน้าที่ของ skimmer ก็คือ แยกโปรตีนที่เป็นเมือกเป็นสาร เวลาที่ปลาทูเครียดเราก็จะขับเมือกอะไรออกมาเนี่ยครับอันนี้ก็จะแยกสารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำออกไปก็จะทำให้น้ำสะอาดแล้วก็ลำเลียงได้มากขึ้นมากไปกว่านั้นของการวิจัยยุคใหม่ในปีนี้ก็คือ เราสำรวจหาแหล่งที่จะปล่อยพันธุ์ลูกปลาทูด้วยนะครับปลาทูเนี่ยเลี้ยงในกระชังแค่3เดือนนะครับก็จะกลายเป็นพ่อแม่พันธุ์ใหม่แล้ว
แล้วเราก็เอาเขาไปปล่อยสู่ธรรมชาติเหรอคะ
ได้ครับได้ปล่อยสู่ธรรมชาติได้ถ้าเกิดว่าไม่ปล่อยสู่ธรรมชาติเราเลี้ยงปลาทูตั้งแต่ฟักออกมาเป็นตัวเล็กเนี่ยนะครับจนกระทั่งแค่4เดือนเท่านั้นก็จะได้ขนาดตลาด
ระหว่างการเพาะพันธุ์กับให้เขาเกิดเองตามธรรมชาติเนี่ยค่ะปริมาณไข่ที่มันออกมาเนี่ย
ครับ
สัดส่วนที่มันจะรอด
ครับ
เหลือให้เป็นแบบตัวเต็มวัยเนี่ยค่ะมันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ปรากฏว่าในธรรมชาติทันทีที่วางไข่ออกมานะครับก็จะมีผู้ล่า คือตัวอื่นที่กินไข่ปลาทูกินลูกปลาทูอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
แต่ในโรงเพาะฟักถ้าไข่ออกมา100 ฟอง อาหารก็ดูแลน้ำก็ดูแลการจัดการแล้วก็ไม่มีผู้ล่าที่อยู่ในโรงเพาะฟักไม่ว่าจะเป็นอัตราการรอดการฟักตัวเนี่ยครับอันนี้สูงกว่าธรรมชาติมากจากเดิมที่เราทำเมื่อปี 2554 ได้ปลาทูแค่ 25 ตัวนะครับเข้าโรงเพาะฟัก แต่วันนี้นะเรารวบรวมปลาทูโดยทีม ของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งสมุทรสงคราม ได้แม่ปลาทูเนี่ย600 กว่าตัว
ปัญหาและอุปสรรคก่อนหน้านี้มันเกิดจากอะไรคะจากการประเมิน
ปลาทูเนี่ยอ้าปากแล้วก็กินอาหารตลอดเวลาเลยครับที่สมุทรสงครามที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือเรามีบ่อเพาะที่เรียกว่าเพาะไรสีน้ำตาลหรืออาร์ทิเมียที่เป็นอาหารของปลาทูเนี่ย12 ไร่ เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารว่าแม่ปลาทูลูกปลาทูจะต้องมีอาหารกินนะครับเรามีเจ้าหน้าที่ที่ เคยไปฝึกการอนุบาลปลาทูเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับยังอยู่ที่จะ อนุบาลปลาทูต่อไปการบำรุงให้พ่อแม่พันธุ์ที่เรียกว่าขุนพ่อแม่พันธุ์เนี่ยนะฮะ ก่อนหน้านี้ทำได้ยากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำในเรื่องนี้ได้
ทางกรมประมงเองมีนโยบายยังไงในการที่จะพัฒนาในเรื่องของการเพาะพันธุ์ต่อไปในอนาคตบ้างคะ
ถ้าเกิดว่าต้องทำเชิงพาณิชย์แล้วก็แนะนำให้ผู้ที่จะทำฟาร์มเลี้ยงปลาทูเนี่ย สัดส่วนที่พ่อแม่พันธุ์ปลาทูเริ่มต้นควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับครั้งแรกเนี่ยเราได้มาแค่5ตัว นะครับต่อตันแต่ถ้าเกิดว่าคราวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ลดลงมาเหลือแค่4ตัวหรือว่าจำเป็นจะต้องเพิ่มมากไปกว่านี้ในการที่จะรวบรวมพ่อแม่พันธุ์เราจะต้องมี skimmer หรือมีอุปกรณ์ที่มั่นใจได้ว่า สามารถที่จะรวบรวมพ่อแม่พันธุ์ปลาทูเข้ามาได้อันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่สามารถจะเพาะพันธุ์ปลาทูได้ทั้งเชิงพาณิชย์แล้วก็ทั้งเพื่อการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำสู่ธรรมชาติต่อไปก็อาจจะพัฒนาเป็นเครื่องมือที่สามารถจะลำเลียงไปอควาเรียมคาดว่าปลายปีนี้น่าจะมีข่าวดีครับ
โดยภารกิจนะครับของกองวิจัยและพัฒนาประมงทะเลนะครับ ก็คือเรามีหน้าที่ที่จะต้อง เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ติดตามสถานการณ์ทรัพยากรประมงนะครับ ไม่เฉพาะปลาทูนะครับทุกสัตว์น้ำในทะเลที่เราใช้ประโยชน์นะครับ
ค่ะ
เพื่อจะเป็นข้อมูลประกอบในการที่จะกำหนดมาตรการนะครับ ในการบริหารจัดการที่จะทำให้เกิด การใช้ทรัพยากรที่ยั่งยืนนะครับ
เท่าที่ไปสำรวจดูเนี่ยนะคะ ขออนุญาตย้อนกลับไปสมมติสัก10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ปริมาณมันลดลงเรื่อยๆ หรือว่ายังไงบ้างคะ
เราสำรวจสัตว์น้ำทั้งหมดนะครับ เมื่อปี 2504 2506 เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ 300 กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ มาถึงตอนนี้ประมาณ 30 กิโลกรัมต่อชั่วโมง เราสำรวจตั้งแต่ตัววัยอ่อนของสัตว์น้ำเพื่อจะติดตามว่า สัตว์น้ำเนี่ย มันวางไข่ที่ไหนนะครับ มีการอนุบาลที่ไหน
อืม
เช่นเดียวกับปลาทูนะครับ ปลาทูมันมีแหล่งเลี้ยงตัวที่ไหน แหล่งวางไข่ที่ไหน เพราะฉะนั้นการเก็บข้อมูลเนี่ยเราจะเก็บตั้งแต่ลูกสัตว์น้ำเล็กๆเก็บตั้งแต่ไข่นะครับ แล้วก็แหล่งที่พ่อแม่พันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยครับไปวางไข่นะครับ แล้วก็เลี้ยงตัว ถ้าพูดเรื่องปลาทูนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราจับได้อยู่ประมาณ 120,000 ตัน ทีนี้มันก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะในอ่าวไทยนะครับ ปี 2558 นะครับ ลดลงเหลือประมาณ 34,000 ตันนะครับ แล้วก็น่าจะลดลงต่ำสุดนะครับ ประมาณ 10,000 ตันเนี่ยในปี 2561 หลังจากนั้นเราก็ได้มีมาตรการต่างๆ การปิดอ่าวห้ามเครื่องมือประมงบางชนิดกำหนดขนาดตาอวนนะครับ ตอนนี้เพิ่มขึ้น ในปี 2563 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15,000 ตันนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นจากประมาณ 10,000 ตัน ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น
และเมื่อข้อมูลทางวิชาการพร้อม ด้านมาตรการในการอนุรักษ์ปลาทูก็สำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งมาตรการที่ใช้นั่นก็คือ มาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่ เลี้ยงตัวอ่อนของกรมประมง
2496 เนี่ยเรามีการคุยกันแล้ว ควบคุมจำนวนเรือและอันที่2มีมาตรการการปิดอ่าวมาเริ่มตั้งแต่ 15 กุมภาพันธ์ถึง 15 พฤษภาคม การปิดอ่าวเนี่ยเขาหมายความว่าปลาทูเนี่ยเขาเริ่มจะไข่ วงจรชีวิตของปลาทูเนี่ย มันจะเริ่มจาก ผสมพันธุ์โดยแหล่งทำการประมงที่เราศึกษามาเป็นเวลายาวนานเนี่ยเพราะว่าแหล่งใหญ่ๆก็คือแถวแถวหมู่เกาะอ่างทอง
ค่ะ
สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็อีกสต็อกหนึ่งก็อยู่แถวแถว หมู่เกาะช้าง ในฝั่งตะวันออกพอสัตว์น้ำเนี่ยผสมพันธุ์วางไข่ ลูกอ่อนก็จะออก ลูกก็จะว่ายเลาะชายฝั่งเนี่ยนะ ตามกลางขอบทะเลตั้งแต่ สุราษฎร์ชุมพรประจวบไล่ขึ้นมาแล้วก็จะมาโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเอาแถวแถวก้นอ่าวไทยตัวกอ
อ๋อ
ก็แถวสมุทรสาครสมุทรสงครามอันนั้นก็จะประมาณเดือนมกรา ก็จะสังเกตได้ว่าทางจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยก็จะมีเทศกาลกินปลาทู นะครับอยู่ประมาณช่วงนั้นนะเสร็จแล้วก็จะว่ายลง
ใช่ค่ะ
ว่ายลงกลับมาเตรียมตัวที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์เต็มวัยที่หมู่เกาะอ่าวทองอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นลูปเป็นอย่างเงี้ยเราก็มีมาตรการเพื่อจะอนุรักษ์ก่อนก็คือเราก็ปิดอ่าวสุราษฎร์ถึงประจวบนะครับเราปิดอ่าวท่อนที่หนึ่ง
อ๋อ
หลังจากนั้นเนี่ยพอปลาทูเริ่มโตก็ขยื่นขึ้นไปบนแล้วก็มีปิด ช่วงประจวบอีก1 เดือนเพื่อให้ลุงเล็กได้โตหน่อย โดยห้ามทำประมงบางชนิดนะครับแต่คือถ้าห้ามหมดเนี่ยชาวประมงก็แย่
ค่ะ เขาก็ลำบากเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็ไปปิดก้นอ่าวไล่ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นมาตรการที่ทำมา มากกว่า30 ปีแล้วนะ
ในส่วนของการปิดอ่าวเนี่ยเรามีมาตรการทางด้านกฎหมายควบคุมใช้บังคับด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อมีครับในพื้นที่ปิดอ่าวก็จะห้ามเครื่องมือเป็นบางชนิดเช่น
อ๋อ
อวนลากอวนล้อมห้ามเข้าไปในเขตพื้นที่ปิดอ่าวแต่เครื่องมือประมงพื้นบ้านสำหรับ ชาวประมงขนาดเล็กนะคนตัวเล็กของเราก็ยังให้ทำประมงได้แต่ต้องขยายขนาดตาอวนให้มากกว่าใช้อยู่ปกติ
อ๋อ
ปกตินะอาจจะใช้อยู่ที่ 1.9 นิ้วก็ให้วันนั้นก็ให้ใช้ช่วงนั้นให้ใช้2 นิ้ว
กว้างหน่อย
ใช่ครับ
ทีนี้อยากให้ท่านอธิบายถึงเรื่องของการปิดอ่าวเราปิดช่วงไหนอย่างไรเห็นว่ามีตัวกอมีด้านนอกด้านในอะไรตรงไหนบ้างนะคะ
เดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาที่พูดเนี่ย เราก็จะปิดช่วงสุราษฎร์ธานีชุมพร
ค่ะ
แล้วก็ประจวบบางส่วน
อ๋อ
พอหลังจากปิดอ่าวช่วงนี้เสร็จเนี่ย มันจะมีอีกช่องหนึ่งต่อระหว่างบางสะพานจังหวัดประจวบเนี่ยอันเนี้ยจะปิดอีก1
ค่ะ
เดือน พอเลยบางสะพานเนี่ย เราก็จะปิดต่ออันนี้เราจะปิดเรามาดูอ่าวไทยตัวกอเราแยกเป็นซ้ายขวาเลยนะ
ค่ะ
ทางซ้ายเนี่ยก็จะมีเพชรบุรี สมุทรสงครามอันนี้เราจะปิดต่ออีก1 เดือน แล้วก็ทางขวา ก็คือสมุทรสาคร ฉะเชิงเทราชลบุรี
อ๋อ
ก็จะปิดอีก1 เดือนถัดไปเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยไม่ปิดส่วนหนึ่งที่เราแบ่งเป็นโซนเนี่ยเพราะเราศึกษาเส้นทางการเคลื่อนที่ของปลาก่อน อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยถ้าเราปิดหมดเนี่ยชาวประมงจะไม่มีพื้นที่ทำการประมง
ค่ะ
เรามีองค์กรประมงชุมชนท้องถิ่น ซึ่งเป็นกลไกในท้องถิ่นที่ช่วยเราในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนเนี่ย เป็นคีย์สำหรับอยู่แล้ว
ค่ะ
และในจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีคณะกรรมการประมงประจำจังหวัด ซึ่งจะเป็นผู้ตัดสินการบริหารจัดการ ทรัพยากรในเขตจังหวัดตัวเองว่าจะทำยังไงจะบริหารยังไงจะอันเนี้ยเขาคุยกัน
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยที่กรมประมงไปเสริมเนี่ยก็คือให้ความรู้ด้านการอนุรักษ์ รวมถึง ต้องไปอธิบายว่าเครื่องมือไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้ เพราะถ้ากระทำผิดกฎหมายประมงในช่วงฤดูปิดอ่าวเนี่ย โทษรุนแรงนะครับโทษรุนแรงนี่ไม่ใช่หมายความว่าต้องไปติดคุกติดตารางนะ
ค่ะ
คือค่าปรับในสูงมากเจ้าที่เราจะลงพื้นที่ไป
ค่ะ
เพื่ออธิบาย รวมถึงการสร้างจิตสำนึกให้กับชาวประมงให้เข้ามาร่วมมือกับเราเพราะว่าช่วงที่ปลาเติบโตหรือปลาเริ่มจะจับได้เนี่ยมันเป็นฤดูกาลไง เพราะฉะนั้นในช่วงฤดูกาลทุกคนก็ต้องเก็บเกี่ยวผลประโยชน์
ใช่ค่ะ
ให้ได้มากที่สุด
มากที่สุด
แต่ว่าการเก็บเกี่ยวที่จะทำให้มีทรัพยากรใช้อย่างยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันลำพังแต่ภาครัฐอย่างเดียวทำไม่สำเร็จแน่นอน
ค่ะ แล้วกรมประมงเองมีแนวทางในการอนุรักษ์ปลาทูในปี 2564 นี้ไปจนถึงอนาคตยังไงบ้างอะคะ
การจะต้องปรับวิธีการทำประมงของชาวประมงใหม่เนี่ย ก็อยู่ในเรื่องที่พูดคุยกันนะครับอย่างที่ทราบว่า คนที่ใช้ประโยชน์ปลาทูเนี่ย คนที่จับปลาตัวใหญ่ก็มี คนที่จับปลาตัวเล็กโดยพลอยได้ก็มี อย่างเงี้ยเราจะทำยังไงที่จะลด การใช้ประโยชน์เรื่องที่สำคัญอย่างเนี้ยเราจะทำมาตรการอะไรออกมาให้มันเหมาะสมกับผู้ใช้ประโยชน์ทุกคน
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ท่านได้ฝากถึงประชาชนทั่วไปที่อยู่ในฝั่งของผู้บริโภครวมไปถึงชาวประมงเองที่ยังต้องหาประโยชน์จากทรัพยากรทางธรรมชาติแบบนี้อยู่ค่ะ
การสร้างจิตสำนึกการดูแลทรัพยากรอย่างยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องที่ ประชาชนทั่วไปเนี่ยควรจะได้ร่วมมือกันอย่างปูม้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็รณรงค์ดีเนาะเอาแม่ปูมาให้ดีดไข่ทิ้งไปซะก่อนเนี่ยไม่กินตัวที่มีไข่ถ้าผู้บริโภคเนี่ย มีจิตสำนึกแล้วไม่ซื้อพวกนี้ ผู้จับของพวกนี้ ก็รู้ว่าขายจับมาก็ขายไม่ได้
ขายไม่ได้
สุดท้ายเนี่ยความอนุรักษ์การอนุรักษ์จะเกิดจาก
อืม
ตัวผู้บริโภคเป็นหลักนะครับส่วนกลไกต่างๆเนี่ยก็ให้ภาครัฐเนี่ย มาพิจารณาเอาเหมาะสมเพราะว่าประมงก็คืออาชีพ นะครับเพราะนั้นเนี่ยการที่จะดูแลคนทุกกลุ่มโดยอยู่บนพื้นฐานของความยั่งยืนเนี่ยกลไกตลาดก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็เลยอยากจะฝากทุกคนว่าเห็นตัวเล็กก็อยากกิน
ค่ะ ค่ะ
เห็นตัวใหญ่ก็อยากกิน
ค่ะ
ถ้าเว้นการบริโภค2อย่างนี้ได้เนี่ยการประมงของเราจะยั่งยืน